ก็สวัสดีนะครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยกับทาง GreatBiker Press เมื่อวานนะครับวันที่ 12 มกราคมนะฮะที่กรุงเทพมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ของทาง Honda ซึ่งในงานนี้นะครับนอกจากจะมีการเปิดตัวรถใหม่อย่าง All New Honda Wave แล้วเนี่ยยังมีการเปิดตัวรถอีก 3 รุ่นด้วยกัน โอเคมันไม่ใช่ All New แต่ว่าก็น่าสนใจไม่น้อยเพราะว่าเป็น 3 แนวทางที่ถือว่ามีความแตกต่างกันนะมากับสีสันใหม่ ในปี 2019 ซึ่ง 3 รุ่นเนี่ยจะประกอบไปด้วย CRF 250L นะครับ PCX 150 แล้วก็เจ้า Super Cub นั่นเอง ทั้งหมดเนี่ยมาในโทนสีสันใหม่สำหรับปี 2019 ซึ่งจะให้ feeling เนี่ยที่แตกต่างไปจากเดิม เราลองมาดูกันแล้วกันนะครับว่าแต่ละคันเนี่ยมีการอัปเดตสีสันเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มที่คันแรกนะครับกับเจ้า CRF 250L นะ Honda ได้เคยปลุกกระแสรถจักรยานยนต์สปอร์ต Enduro นะครับ มาในช่วงที่เปิดตัวกันครั้งแรกแล้วก็ยังถือว่าเป็นเจ้าตลาดอยู่ใน segment นี้นะครับสายลุยฮะจะชอบกับตัวนี้ที่มาพร้อมกับแนวคิด All Destination are possible มันเป็นไปได้ทุกเส้นทางกับการผจญภัยนะไม่ว่าจะเป็นทางเรียบและทางวิบาก มาใหม่ในสีดำครับให้มาเป็นอีกทางเลือกสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยสไตล์เข้มๆนะ วางตลาดควบคู่กับสีแดงสไตล์สปอร์ตก็คือมา2สีดำกับแดงนั่นเองนะครับ ราคาครับช่วงแนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 134,600 บาท คันต่อมานะฮะ Honda PCX 150 ภายใต้แนวคิดครับ New Energetic Pride คันนี้ถือว่าเป็น Premium AT ที่มีการใช้งานแล้วก็ได้รับความนิยมกันมาอย่างยาวนานนะครับคราวนี้จะมาแปลกนิดหนึ่งครับเพราะว่าจะมาเป็นแบบสีแบบ two-tone นะจะมีสีตัดกันไม่ว่าจะเป็นขาวแดง ดำแดงแล้วก็จะเป็นแบบพรีเมียมสปอร์ตซึ่งอันนี้นอกจากจะเป็น two-tone แล้วในสีของแดงดำและน้ำเงินดำเนี่ยสังเกตที่ล้อครับล้อจะมาเป็นล้อแม็กแบบสีทองซึ่งถือว่าเป็นสีสันใหม่ที่ให้ความรู้สึก แปลกไปจากเดิมมันจะดูหรูขึ้นหรือว่ามันก็อาจจะดูแบบเฟี้ยวมากขึ้นสำหรับวัยรุ่นนะฮะน่าจะชอบโทนสีนี้กันราคาแนะนำก็อยู่ที่ประมาณ 83,300 บาทแล้วก็พร้อมวางตลาดทั่วประเทศนะครับในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป และนอกจาก2คันที่ว่าเนี่ยนะครับ Honda ยังมีการนำเสนอสีสันใหม่ของรถจักรยานยนต์แบบครอบครัวแฟชั่นสไตล์ Japanese Retro ก็คือ Super Cub นั่นเอง 2 สีใหม่ครับสีส้มขาวและสีฟ้าขาวรถเนี่ยนะครับก็คือเรียกได้ว่ามีกลิ่นอายของความเป็น Japanese Retro อย่างชัดเจน มาพร้อมกับไฟหน้ากลมแบบ LED นะฮะมีการตกแต่งตัวอักษรแล้วก็สัญลักษณ์กราฟิกสไตล์ Japanese ที่ได้กลิ่นอายมาจากพระอาทิตย์สีแดงอยู่ท่ามกลางลวดลายคลื่นทะเล ซึ่งตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นอย่างชัดเจนนะครับ ราคาขายยังเป็นราคาเดิมอยู่ที่ 47,100 บาทโดยประมาณนะครับวางตลาดพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นที่เพื่อนๆรอคอยอย่างตระกูล CBR ยังไม่ได้มาในงานนี้นะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปเพราะว่ามีแว่วๆมาเหมือนกันคือ ไม่อยากจะเรียกว่ามันเป็นข่าววงในหรือว่าอะไรแต่ว่ากระแสนะครับจากหลายๆทางเลยตอนเนี้ย คาดการณ์ว่าถ้าไม่ใช่งานมอเตอร์โชว์ก็น่าจะช่วงก่อนงานมอเตอร์โชว์เนี่ยแหละครับจะมี เซอร์ไพรส์ในตระกูล CBR นะฮะแต่ว่าทางผมเองก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นในคลาสไหนจะเป็น 150 จะเป็น 300 หรือว่าจะเป็นเจ้ารหัส Double R ใน Entry Class อย่างที่เป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้หรือเปล่า อดใจรอกันครับอีกไม่นานไม่น่าจะเกินช่วงมอเตอร์โชว์เนี่ยเราจะได้ทราบคำตอบกันแล้วนะครับ